โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมวันนี้เราอยู่ในเกม assetto corsa นะครับผมไม่ได้ ออกกล้องมานานแค่ไหนแล้วนะ <laughs> ได้หลายเดือนอยู่นะ วันนี้มาออกกล้องขับรถหน่อยครับผมมีคนอยากดูมุมมองใหม่บ้างครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า Civic Type R ครับผมเครื่อง K20 นี่เปิดฝากระโปรงมาเลย เรามีลายสติกเกอร์อนิเมะนะครับผม มูเก้น เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ขอยืดแขนก่อน <laughs> อันนี้เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับผมโอ้โห4วาล์ว นี่ ถอยไปบนยางลูกพ่อ เดี๋ยวเข้าเกียร์ R ไม่ได้ ถอยใกล้ได้ มุมขวาเป็นสีน้ำเงินคืออุณหภูมิยางครับผมอุณหภูมิยางตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะ อยู่ที่40กว่านะครับ43 42อย่างเงี้ย <laughs> มันเอาไม่อยู่อ่ะ เบรกมันเอาไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวเบรกมันเอาไม่อยู่เดี๋ยวผมขอตั้งเบรกใหม่ก่อน ยางมัน street sport อ๋อปรับยางได้ลืมไป street drift ไม่เอาครับผม เป็นเอาไม่มียาง drag ว่ะ ยางสปอร์ตผมก็ว่าทำไม นี่ performance ดีกว่าให้ยางมันหนึบๆหน่อย ยางหนึบๆเพราะปรับเบรก <laughs> เบรกหน้าไม่ต้องใช้ใช้แต่เบรกหลังครับ จะเลี้ยวทางไหนวะอ๋อเลี้ยวทางนี้ <laughs> หลงมุม ต้องดึงเบรกมือไว้ครับผมไม่งั้นรถไหล โหขนาดยาง performance เอาไม่อยู่อ่ะ ตอนนี้ อุณหภูมิยาง70เราต้องประมาณ80กว่า ตอนนี้น่าจะได้นะอุณหภูมิยาง79ครับผมอุณหภูมิยาง เราไปซ้อมออกกัน มาดูมุมนี้ดีกว่า นี่ แตะเส้นยังวะ ถ้าแตะเส้นเวลามันจะวิ่งแล้วเวลาอยู่ขวามือเนี่ย ถ้าแตะเส้น โอเคประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณ10วิ10กว่าวิหรือเปล่าคันนี้ 5 วิแล้ววะ โอ้11 วิครับผม รถมันฟรีอ่ะ <laughs> ฟรีทิ้งเลยเกียร์หนึ่ง นี่ ชอบเสียงมันไหม เบรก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  โอ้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  ออกเกียร์สอง <laughs> ลากเกียร์หนึ่งเล่นดีกว่า เทคเปิดโลกเปลี่ยน <laughs> ล้อไม่ฟรีว่ะ อุณหภูมิยางได้ละล้อไม่ฟรี นี่ถนนตรงนี้มันเกาะดีก็ไม่รู้ เดี๋ยว ดูแต่ก่อน อ้าวคันนี้ไม่มีแต่ว่ะ โอ้โหถนนโคตรสั่นเลย มันอ้อมไกลยังวะ โอ้โหเบรกเบรกเบรก เฮ้ย กี้กดเบรกค้างกดเบรกหน้าค้างล้อมล็อก อันนี้จะเป็น ช่องต่อซื้อบัตรคิวนะครับผม ซื้อบัตรเข้างาน แอร์เบรกวอร์นิ่ง เฮ้ยทำไมถนนไม่เรียบหรอวะ ฟองอะไรสั่น ดุดดุดดุดเลย ออกฝั่งนี้มั่ง อ๋อผมก็ว่าทำไมล้อมัน เดี๋ยวนะ ทำไมมันเบรกง่ายจังวะ หลบใช้เบรกหน้าหรือเบรกหลังวะเนี่ย เฮ้ย ใช้เบรกหลังถูกแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ อ๋อมีเสียงรถเข้ามานะผม ไม่น่าไปถึงนะคันนี้10 วิต้องใส่เทอร์โบสักลูก <laughs> มันเอารถมาอยู่อ่ะเบรกอ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางดูเดี๋ยวหายางดีๆใช้ก่อน เบรกก็ดึงไปข้างหลังให้ใช้เบรกหลัง น้ำมันเหรอ <laughs> น้ำมันเอาสัก2 ลิตร2 ลิตรจะหมดไหมวะหมดกลางทางมัน2 ลิตร4 ลิตรแล้วกันเนาะ4 ลิตร มอเตอร์สปอร์ต street Racing soft ยางอ่อน Racing hard street S drift ไม่เอาครับ ไม่ใช่รถ drift Racing soft แล้วกันเนาะ แล้วก็ปรับยางให้มันนี่ ให้เหลือสัก23 22ให้มันเกาะถนนหน่อยข้างหลังก็เหมือนกันข้างหลัง26แล้วกัน เดี๋ยวมันจะฟรีทิ้งหมด โห ยางมันสีแดงยางร้อนนั่นน่ะยาง soft ยาง soft มันยางร้อน เฮ้ยผมว่ามันได้นะยางอันนี้ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหน้ำมันจะหมดเชี่ยแล้ว พอพอพอ เดี๋ยวน้ำมันหมดจะหมดแล้วเลยขึ้นสี่เหลี่ยมเพราะว่าหมดกลางทางแน่เลย เฮ้ยขับกลับไม่ได้นี่หว่า นี่ไง11 วิรถมาเยอะเลย เดี๋ยวขอย้อนสอน น้ำมันจะหมดขึ้นแดงก็เนี่ย ขับเบาๆก่อน เลือกเติมน้ำมันมาสัก10 ลิตร ลองขับเบาๆครับผมน้ำมันจะหมด โอ้โห หมดเรียบร้อย ไปถึงฝั่งไหมเนาะ ผมว่าไม่น่าถึงว่ะ เชียรถไหล โอ้เฮ้ยนี่ยังเหยียบคลัตช์โอ้โหลืมไป ผมไม่ได้เหยียบคลัตช์เมื่อกี้ เฮ้ยน่าจะถึงอยู่นะ น่าค่อยๆเลี้ยวไป โอ้โห โอ้เราต้องมีลุ้นดิ ถึงไหมเนี่ยถึงไหม30แล้ว แล้วพิษแม่งอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กดสตาร์ทไม่ได้ <laughs> สตาร์ทรถไม่ได้รถไม่มีน้ำมันครับ20แล้ว10แล้วต้องถึงดิต้องถึงรถเราต้องถึง ถึง เฮียแล้วพิษแม่งอยู่ไหนไม่รู้ โหถึง10วินี่ลำบากเลยกู พิษอยู่ฝั่งโน้นโอ้โห อีกแค่เอื้อมมือ อีกแค่เอื้อมมืออีกนิดอีกนิดเอวอีกนิด ไป อีกนิดอีกนิดโอ้โห ไม่ถึงว่ะ จริงๆก็น่าไม่ถึง อ่ะปล่อยคัดเลย อ่ะกลับมาที่เดิม หวังว่าน้ำมันจะพอนะรอบนี้ ไม่พอดิครับ ไม่ได้ตั้งนั่นไง <laughs> ตั้งไว้สัก10 ลิตรแล้วกันเฮ้ย10 ลิตรไม่พอเดี๋ยวต้อง20 ลิตร20 ลิตรถึงจะพอนะต่อรอบนะคราวนี้ ลองออกเกียร์2โอ้โห ออกไม่ได้ครับผม ถือว่าเกาะยางเกาะละ มันทำได้เท่าที่รถมันทำได้แหละ <laughs> เราดูมุมข้างนอกดีกว่า นี่ เหมือนยางโชว์ลูกพ่อ อ๋อเกียร์อาร์ไม่เข้า นี่อย่างแหลมเลย เราเชี่ยอะไรลายการ์ตูนวะ ยางร้อนละ ขยับไปก่อน นี่ขยับมา ให้เวลานับไปครับผม โอเคขยับไปอีกนิด ประมาณนี้ เชือก ถึงเวลาออกตัวแล้ว โอ้โห รอบนี้ออกตัวช้าว่ะ เสี้ยวของวิ ช้าแค่เสี้ยวเดียว ครึ่งวินาที ขับกลับไกลอีก เสียงมันเพราะอยู่นะ เสียงวาล์วเปิด <laughs> มีลมออก มีลมกระแทกออก เทคมันจะเปิดตอนประมาณรอบ 6,000 นี่แหละ จริงด้วย ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ อะไรนะครับผมในเกมนี้ <laughs> คอมเมนต์ได้มานะ คอมเมนต์มาได้ไม่ใช่ได้มานะ ไม่ว่าจะสอนลงอะไรสอนทำรถก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ข้ากลับมาแล้ว แต่ก็ไม่มีเรียกเอา แม่งป้ายกลับหัวด้วย เฮ้ย จะไปเฉี่ยวกำแพงเขา เดี๋ยวก่อน นี่เราจะวิ่งลัดสนามมาไม่ได้ครับผม เฮ้ยตรงนี้มันหนึบดีว่ะ อีกนิดเดียวก็ลากล้อละ เฮ้ยได้อยู่นะ ขึ้นเกียร์2เมื่อกี้ รถมันแรงไม่คนดีดไหม ไม่ถึงเส้นพอดี10 วิ 10 วิ 10 วิโอ้โห พลาดนิดเดียวครับผม โอ้ยเข้าเกียร์วืด ลงไปกินหญ้าดีกว่า นี่ลงไปกินหญ้า โอเค ถ้าใครชอบคลิปเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยผม แล้วเจอกัน part หน้าผมไปละ บ๊ายบาย